วันที่ 1 สิงหาคม 2568 ณ บริเวณหน้าศาลาประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์ มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายบุญลือ ธรรมธารานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายโชคชัย เวชกิจ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้แทนสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ร่วมปล่อยรถขนขยะอันตรายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามโครงการบริหารจัดการของเสียอันตรายอย่างเป็นระบบ ภายใต้ความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งในปี พ.ศ. 2568 นี้ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 44 แห่ง ได้จัดเก็บรวบรวมขยะอันตราย เพื่อนำส่งและกำจัดอย่างถูกวิธีจำนวนกว่า 3,800 กิโลกรัม ประกอบด้วย ภาชนะบรรจุสารเคมี 99.6 กิโลกรัม ขยะอิเล็กทรอนิกส์ 266.4 กิโลกรัม ถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่ 118.25 กิโลกรัม กระป๋องสเปรย์ 47.3 กิโลกรัม หลอดไฟ 1,967 กิโลกรัม และยา 1,305.15 กิโลกรัม ซึ่งจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี ณ บริษัทบางปู เอนไวรอนเมนทัล คอมเพล็กซ์ จำกัด จังหวัดสมุทรปราการ โครงการดังกล่าวเป็นไปตามแนวทางที่รัฐบาลได้กำหนดนโยบายประเทศไทยไร้ขยะ ที่ให้ทุกภาคส่วนรับผิดชอบดำเนินการในรูปแบบประชารัฐ ซึ่งจะส่งผลให้ของเสียอันตรายในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้มีการคัดแยกขยะของเสียอันตรายที่ชัดเจน และนำของเสียอันตรายไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ และตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ เพื่อสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด ประชาชนมีการรับรู้และเข้าใจในการจัดการของเสียอันตราย เกิดเครือข่ายในการจัดการปัญหาของเสียอันตรายจากระดับครอบครัวสู่ชุมชน ผ่านการจัดกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วม